สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่อง บิ๊กจิ๋วชาแนลและช่อง เฟซบุ๊ก เจ๊อ้อยอรไทย เช้านี้เราก็มาทำเมนูอีสานจ้ะ เมนูอีสานบ้านค่อยเอง แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว เดี๋ยว มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ คนอีสานก็ชอบกินผัก อันดับแรกก็เป็น ขี้เหล็กเอาใส่ในหม้อ น้ำเยอะไปเปล่า เอาน้ำออกก่อนนิดนึง อันนี้ในนี้เป็นน้ำใบยะนางเด้อพี่น้อง น้ำใบยะนาง แล้วก็ใส่ หนังงัว ใส่หนังงัว ล้างมือแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดกินในครอบครัวเจ้าของดอก ใส่หนังงัวแล้ว ก็เอามาตั้งไฟ ในน้ำเนี้ย พี่อ้อยไม่ได้มีข้าวเบื่อเนาะพี่อ้อยก็จะเอา ข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่เราใส่ลาบอะจ้ะ ข้าวคั่วที่เราใส่ลาบ อ้าว ก็ทำการจุดไฟแล้ว ตั้งไฟ ให้เดือด เอามาข้าง ตั้งไฟ ให้เดือดแล้วเราก็จะมาปรุงกันนะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ เราก็ใส่ ตำพริก หอมแดง คนอีสานกินง่ายๆพี่น้องไม่ได้มาตั้งตำ เครื่องแกงยากหรอก หอมกับพริก หอมแดงกับพริกมันก็หอมแล้วจ้ะ เราก็จะมาทำการปรุงรสชาติ ด้วยการ อย่าเพิ่งเวียนหัวเด้อ ใส่ ฟุ้งฟิ้ง ผงฟุ้งฟิ้ง แกงขี้เหล็กนี่มันขมพี่น้อง ต้องเอาเกลือใส่เด้อ เอาเกลือ เกลือกับปลาร้า แล้วพี่อ้อยจะเน้นเกลือเนาะ เน้นเกลือ แล้วก็ น้ำปลาร้าอยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อยขอวางก่อนนะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุกจ้ะ แค่นี้แหละเพื่อนๆ รอให้มันเดือด แล้วก็ได้รสชาติ ก็ใส่ใบอีตู่ นี่ใบแมงลัก คนไทยเอิ้นใบแมงลัก คนไทยเอิ้นผักอีตู่ค่ะวะ ลาวส่งเอิ้นสลางขาวคนว่า เออ สลางขาว สลางก้านแดง สลางก้านแดงก็ใบโหระพา ใบโหระพาเอิ้นสลางก้านแดง ถ้ามันเดือดเพื่อนๆ รอให้มันเดือด แล้วมาชิมรสชาติ คนอีสานกินง่ายเด้อพี่น้อง บ่แม่นอาหารชั้นต่ำเด้อนี่บัก บักหลาเอ้ย อาหารชั้นสูงเด้อนี่ ไปเด็ดยอดมันนะ เอาสเต็กมาแลกกับบ่ยอมเด้อ เกือบได้ เกือบได้รสชาติ คนไทยสิกินอาหาร แต่ว่าคนอีสานกินง่าย คนอีสานกินง่าย กินข้าวเหนียวกับผัด กับผัดกับแกงกะทิเขาก็กินได้ บ่แม่นว่าเออกินอาหารไทย แกงกะทงกะทิ สิกินแต่กับข้าวเจ้า บ่แม่นจ้ะ ข้อยว่าคนอีสานนี่กินง่ายที่สุดแล้ว มีหยังเขาก็กิน เขาบ่เรื่องมาก เขาไม่เรื่องมากในการกิน เสียงโทรศัพท์ เจ้าของโทรศัพท์ไปไหน เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ให้ แล้วทำไมมันปัดยากปัดเย็นจังวะ ฮัลโหล มันไปไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ย พุทธวัฒน์โทรมา เอาภาพเบอร์ เดี๋ยวเราไปดูแกงขี้เหล็กของเราต่อเพื่อนๆ เดือดแล้ว เดือดแล้ว การทำอาหารเป็นสิ่งอะไรที่พี่อ้อยถนัดเด้อเพื่อนๆ นี่แหละคอนเทนต์ของพี่อ้อยก็คือ ทำอาหารอีสาน แล้วก็จะพา ตะเวน ไปหาดูแหล่งท่องเที่ยว ชิมชิม โอเค รสชาติใช้ได้ ใส่ผัก ใส่ผัก มีผักอะไรก็ใส่เข้าไป เพราะชอบกินผัก คลิปนี้พี่อ้อยก็ขอฝากไว้ แค่นี้ก่อนนะคะ กับแกงขี้เหล็กอีสานบ้านนา สวัสดีค่ะ